นิ่มไหม
นิ่มแต่มันใหญ่ไปสำหรับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
MRS 3 Giant
ชอบอันเนี้ยมันไม่รู้
อันนี้คือ full sus นะ
เออ
คือ full sus แบตยังไม่ 100% นะ
อ้าวจริงเหรอขนาดนี้เนี่ยนะ
full sus 100%ต้องดุดุเหมือน Cannondale
ต้องดูตรงนี้
นะนู่น คันนู้น นะเดี๋ยวเราพาดูเสือภูเขาดีกว่าเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้กะจะดูเสือภูเขาไปไหนออกทะเลไปด้วยเลย
อืมได้ได้
<laughs> อ่ะ
อ่า
สำหรับสมาชิกนะ เสือภูเขาก็จะเป็นเสือภูเขาเนี่ยจะมีอยู่2ประเภท นะเท่าที่เราเข้าใจนะ
อืม
แต่บางคนอาจจะมีอยู่กี่ประเภทไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าที่เท่าที่เราเข้าใจมี2ประเภทก่อน ประเภทแรกคือเสือภูเขางี้
อ่า
Specialized คันนี้ก็คือเสือภูเขาแบบว่าลุยทางวิบาก นะไปทางขรุขระไปทางลูกรังไปทางไหนมีโช้คหน้า ตัวถังเป็นอย่างนี้ นะจานหน้า3ใบ นะจานหลังก็กี่ใบแล้วแต่ชุดขับนะ 9 speed 10 speed แต่ด้วยเฟรมเป็นอย่างนี้
อืม อืม
อันนี้คือเสือภูเขาที่เราเข้าใจ MTB Mountain Bike
อืม
นี่นะฮะ นี่ใจแอนคันนี้คันหนึ่ง นะ
โอ้อันนี้โหดจริง
มีโช้คหน้านะแล้วก็ล้อเป็นอย่างนี้ล้ออย่างนี้ นะอันนี้จะเป็นเสือภูเขาแต่ว่า ล้อเล็กหน่อย นะ ล้อเล็กหน่อย
นี่โหด
อันนี้จริงๆนะไม่เขาจัดเป็นรถไฮบริดไปเลยนะตอนเปลี่ยนล้อมาเป็นอย่างนี้กลายเป็นไฮบริดไปแล้วนะ เพราะจริงๆไฮบริดมีโช้คก็ได้ไม่มีโช้คก็ได้แต่ว่าความสำคัญของไฮบริดคือล้อมันจะเป็น
อืม
ล้อใหญ่เล็กเล็กกว่าเสือภูเขา แต่ล้อใหญ่กว่าเสือหมอบ
อ่า
นะเนี่ยแต่ว่าแฮนด์ตรง นะ
โอ้
คราวนี้ ประเภทที่2เสือภูเขาที่แบบว่าตัวตึงตัวตึงเขาเรียกว่าเสือภูเขาแบบ full sus
อืม
นี่เห็นไหมก็คืออย่างที่คุณบอกเมื่อกี้ที่คุณไปขับอ่ะมีโช้คอยู่ตรงกลาง เห็นไหมอย่างเทคเนี่ยเห็นไหม คราวนี้เราดูโช้คดิตัวนี้ไหม ตัวตึงตัวตึง อันนี้ถือว่าโอเคนะก็คือเกือบ 100% นะ ก็คือมีตรงนี้เขาเรียกว่า มีจุดเหวี่ยง จุดซับ
อ่า
คำว่า downhill อ่ะ downhill หรือ full sus หรืออะไรเงี้ย มันเอาออกจากคุณนี่เอาออกจากขาก่อน มันก็คือว่า เขาใช้ลงเขาเลยแหละเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะมีการซับที่ดุเดือดกว่า ข้างหน้า นะก็คือซับตรงหลักอานด้วย
อืม
เห็นป่ะ ปรับความนุ่มความนวลได้ นะมีทั้งน้ำมันนะมีทั้งน้ำมันเนี่ยเป็นโช้คน้ำมัน ปรับความแข็งความหนืดได้นะ จานหน้า3ใบเหมือนกันนะฮะจานหลังแล้วแต่ speed นะกี่ speed เนี่ยคุณก็ปรับเล่นเขามั่วเล่นเขาเรื่อยเลย ไม่เป็นไร ปรับได้ นะที่นี่ปรับได้คันนี้สวยนะเทค
อ๋อ
เนาะ
แต่ผมคงขี่ไม่ได้มั้งมันคันมันใหญ่มาก
ได้คุณเอาเบาะลงก็ขี่ได้แล้ว
อ๋อไม่เกี่ยว
เพราะว่าเฟรมมันเฉียงลงมันไม่คือคุณอาจจะดูคันใหญ่เอาอย่างนี้ดีกว่า2คันนี้เท่ากัน
เออแต่คันนี้เล็กกว่า
แต่คุณมองว่าคันนี้เล็กเพราะว่า
ใช่
มันไม่เยอะ
เออ
คันนี้อะไรมันเยอะคุณเลยกลัวไง
อ๋อนี่ไงได้แล้ว เออ
คุณเห็นตรงเนี้ยโอ้โหมันอะไรวะคุณเลยตกใจคุณนึกว่ามันเยอะ แต่จริงอ่ะคันใหญ่ไม่ใหญ่คันเล็กไม่เล็กนะอยู่ที่ว่าถ้าคุณสามารถคอมเฟรมได้คุณก็ขี่ได้แล้ว
อืมเนี่ยอันนี้ขี่ได้
เอาเลยเอาไปเอาลองเอาไป เอา คุณโยกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างนอกระวังรถด้วย โยกขย่มให้ดูหน่อย เฮ้ยแต่ระวังที่ถีบนะมันเป็นคีกนะ อ่ะตรงนู้นตรงนู้นโยกหน่อยโยกหน่อย
เดี๋ยวผมดู
ขี่มาแล้วโยกหน่อย เป็นไง ระวังรถระวังรถ ปั่นมานะฮะ เดี๋ยวจะลองโยกให้ดูนะ ขยมเลยขยม ขยมให้ดูหน่อยเป็นไง ขยมเลยเป็นไงเนี่ยเห็นไหม ใช่ไหม เป็นไงนิ่มไหม อันนี้ของเทคนะ
อ๋อเป็นของผมขึ้นแล้ว
มันให้ความนุ่มนวลนะ นี่นะฮะฟูซับนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบแนวนี้นะ
สูง 163ก็ขี่ได้นะ
ฮะ นิ่มนะ
นิ่ม
เนี่ย นะ นี่นะฮะก็คือมันนิ่ม
โหดจัด
ก็คือว่าตอนลงเขานะมันต้องใช้แรงสั่นสะเทือนเยอะนะ
เฮ้ยมีขาตั้งเหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่
ใช้นุ่นตั้ง
สวยเนาะ
ใช่
กี่บาทเนี่ย
มีตัวนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมมันจะมีขาโยก
กี่บาทกี่บาทจาน
เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อันนี้จะเป็น Cannondale เนี่ย Cannondale ก็มี ระบบจะโยกต่างกันนะฮะจะมีขาตรงนี้นะ เนี่ยมีโช้คกันเนี่ย Giant ก็จะคล้ายๆกันอันนี้ Giant ใช่ตรงนี้นะฮะใช้เหมือนของเทคเลย นะฮะ
อันนี้ก็สวย
กี่ตัง ถามพี่แลนดีกว่า นะ เริ่มต้นดีกว่ามันมีหลายคันนะเราเอาแบบว่าเป็นเริ่มต้นดีกว่า ต้องถามพี่แลนละไอ้ full sus นี่เริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ถ้าพร้อมใช้นะ อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
เดี๋ยวนะเอาจริงนี่ไอ้ full sus นะมันมีหลายคัน Giant Trek หรืออะไรพวก
ครับ
Cannondale พวกเนี้ย
ครับเดี๋ยวไปดูกัน
7,000 กว่าบาทจริงเหรอพี่
ประมาณนี้
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เท่าไหร่นะ
ใครอยากได้มาดูเลย อันนี้ผมต้องถามพี่แลนโดยตรงเลยเพราะว่าผมไม่กล้าบอกกันดูดิ
ไอตัวนี้นะ
ฮะ
ถ้าลูกค้าเจอใน YouTube นะ ตัวเนี้ยผมให้ไป 7,500 พร้อมส่ง คันนี้นะ
7,500
7,500 พร้อมส่ง
ทั่วประเทศไทยเลย
ครับ
โอ้โหใจแอน
เนี่ย 7,500 พร้อมส่งได้ตัวนี้สภาพยังกิฟยังสวยเลย
คุณดูแล้วกัน
เนี่ย 7,500 แล้วก็ไอตัวนี้เหมือนกัน ผมให้ 7,500 พร้อมส่งเหมือนกัน
ใจแอน 7,500พร้อมส่งใจแอน
ใช่ 7,500 พร้อมส่งครับนี่
โอ้แล้วพวก Trek
สีดำนู่นนะพี่
เนี่ยพี่ Cannondale กับ Trek เนี่ย Cannondale นี้
ตัวนี้ผมให้ได้อยู่ 19,500 พร้อมส่ง
Cannondale ของอเมริกานะแขนเดี่ยวด้วย
19,500 พร้อมส่งได้เลย ครับ 19,500 พร้อมส่ง
นู่นแล้ว Trek นู่น
ครับ
Trek ขาวดำ
เทคตัวนี้จะแรงหน่อยสภาพมันค่อนข้างดี
ฮะ
มันได้อุปกรณ์ได้อะไรหน่อย ตัวนี้ได้สดหน่อย ตัวนี้ผมคิดให้ 28,000 พร้อมส่ง
28,000
28,000 พร้อมส่ง
โอเคเลย Trek นะได้
ครับ
Trek นะ
ครับ
เข้าใจนะฮะ Giant นี้ของไต้หวันนะฮะ
ครับ
Giant นี้ 7,500เอง
7,500 พร้อมส่งแต่อุปกรณ์ดี
โอ้แต่ Giant โอเคนะได้มาตรฐานนะ
ดาว speed service เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวการค่าการตลาดต่างกัน
service ครับ
นะแต่ละยี่ห้ออย่างอเมริกากับไต้หวัน
ครับ ครับ
มันต่างแค่ค่าการตลาด
ก็มันมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นหลายอย่าง
แต่ นะฮะแต่คุณภาพ Giant เนี่ย
แต่มันก็โหราคานี้มันโคตรคุ้มอ่ะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ตัวนี้ก็หมื่นกว่าอยู่แล้ว
โอ้เหยียบ 20,000 อ่ะ
ครับ หมื่นกว่าเนี่ยแล้วสภาพมันค่อนข้างสวย
Giant full sus
ขี่ดีใจแอนเนี่ยเป็นรถที่
นะฮะ
ถูกแต่ว่าขี่ดีขี่คุ้มขี่
รถไต้หวัน
ครับรถไต้หวันขี่คุ้มเงินคุ้มราคามาก
โอ้ได้รับการยอมรับเยอะนะฮะ Giant โอเคเนี่ยขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
7,500 ไอ้ยานะฮะแต่ถ้าเกิดเอาแบรนด์อเมริกาก็ต้อง นะมันมีค่าการตลาดนิดนึงนะฮะคงอเมริกาเนาะ แต่ว่าคุณภาพนะก็ต้องทางฝั่งอเมริกากับฝั่งไต้หวันนะฮะยุโรปอะไรเงี้ย นะ 7,500เป็นไงขี่แล้วนิ่มไหมคุณเอา Giant 7,500กับคุณเอา Trek เท่าไหร่นะ 20,000 กว่าบาทไปขี่
อันนี้ก็ได้
ได้ไหม
อ่า
ครั้งแรกเห็นขี่ Giant แต่โอเคนะ
อันนี้ก็เท่ดีนะ
แล้วแต่ชอบนะ
เออ
แต่ถ้าเกิดผมว่ามันได้มาตรฐานโลกนะ Giant คนไม่ต้องอันนี้นะบอกจริงๆ Giant ทีมดังๆของโลกก็ใช้กันเยอะนะ
ไม่ผมว่าตอนเนี้ยขี่จักรยานอ่ะผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกับรุ่นกับอะไรแล้วมันเกี่ยวกับความ
พอใจ
พอใจแล้วก็เงินในกระเป๋านิดนึง
ใช่
เพราะว่ามัน
นะ
จักรยานมันเอาไว้ออกกำลังกายอยู่แล้วพี่โหน่งนึกออกป่ะ
มีเยอะก็ซื้อเยอะ
ใช่ครับ
มีน้อยก็ซื้อน้อย
เอาตาม
แล้วแต่
สมควร
ตามสมควรเนาะ นะถูกต้องนะฮะถูกต้อง
นี่ตั้ง